สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel ครับ ท่านสมาชิกที่ติดตามนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ เหลืออีก ห้า วันนะ หนึ่งพฤศจิกายน เราก็จะมาลุ้นการลงทุนนะฮะ ในคลิปนี้นะเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็เราจะมาพูดถึงเลข วิ่งบนเคลียร์บนนะ ซึ่ง รู้สึกว่างวดที่แล้วผมจะไม่ได้ทำให้ YouTube นะ แต่ให้ทำให้กับสมาชิกโดยตรงบ้านหวย เอ่อ เอ่อ ห้องดวงมหาลาภนะ ท่านที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับ ถ้าเราใช้สองตัววิ่งสองตัวเคลียร์นี่ก็ ให้ดูตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะ ปีห้าแปดนะครับ ถ้าเราใช้สองตัววิ่งสองตัวเคลียร์นี่ก็จะ จะผิดแค่หก ผิดแค่หกงวดนะฮะ ยี่สิบสี่งวดผิดหกแปลว่าถูกสิบแปดนะฮะ ถูกสิบแปด ปีห้าเก้าครับ ปีห้าเก้านี่ผิดหนึ่งงวดนะครับ สองแถวผิดหนึ่งงวดนะครับ นี่ถ้าเราจะใช้ตัววิ่งตัวเดียวให้ใช้แถวหน้านะ แถวหน้า ต่อไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปีนี้ผิดสามงวดนะฮะ สองแถวผิดสามงวดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราวิ่งตัวเดียวสองแถวนะฮะ <coughs> ผิดสองงวดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผิดสองงวด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ งวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ผิดสี่งวดนะฮะ ผิดสี่งวด <coughs> ขอโทษ ต่อไป สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ งวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนี้มี ยี่สิบเอ็ด งวดนะฮะ หยุดไปสามงวดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ผิดเจ็ดนะฮะ ผิดเจ็ดก็ถูกสิบสี่นะครับ ถูกสิบสี่ ต่อไปปีปัจจุบันนะ ปีนี้นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สองแถวฮะผิด สี่งวดนะครับจากสิบเก้างวดนะครับ นะครับอันนี้ใน <coughs> ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ตัวเคลียร์เลขเก้ากับเลขศูนย์นะฮะว่าตามสูตรได้อย่างนี้นะฮะ แต่งวดที่แล้วผมให้ตัวเดียวนะฮะให้ตัวเดียวเลขสองนะครับให้แถวเดียวตัวหน้าเป็นตัววิ่งนะครับ ในห้องดวงมหาลาภนะฮะ ถ้าเราดูตัวเดียวเนี่ยในปีหกสี่เนี่ยจะผิด ที่ลงสีเขียวนะฮะ ผิดหกงวดนะฮะจากสิบเก้างวดนะครับ งวดที่แล้วให้เลขสองงวดนี้ได้เลขเก้านะฮะได้เลขเก้า ครับ <coughs> ครับถ้าจะวิ่งก็วิ่งเลขเก้านะฮะถ้ากันไว้ก็เก้ากับศูนย์นะ ใช้สองตัวนี้นะเก้ากับศูนย์ ครับ ถ้าจะวิ่งก็วิ่งเลขเก้านะฮะแต่ก็อย่าวิ่งมากนะฮะมันผิดได้นะครับเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผิดผิดตอนไหน <coughs> ต่อไปให้ดูหลักร้อยนะฮะหลักร้อยห้าตัว หลักร้อยงวดนี้ <coughs> งวดที่แล้วสองงวดก่อนเราได้เลขคู่แต่มันออกเลขคี่นะฮะงวดที่แล้วออกเลขสามก็ผิด ทำให้สามตัวตรงผิดแต่โต๊ดก็ยังถูกนะฮะ เพราะว่าหลักร้อยก็จะวางให้น้อยลงเขาก็เอาเลขเลขคู่มาใส่นะฮะศูนย์สองสี่หกแปดมันก็หลุดเพราะว่าออกเลขสามนะสามเจ็ดสอง ทีนี้งวดนี้มันได้หลักร้อยระบบคู่คี่เนี่ยมันได้หลักร้อยเลขคี่นะครับ ถ้าหลักร้อยเลขคี่ก็อยู่ตรงพิจารณาตรงสามตรงห้าตรงเก้านะฮะ พิจารณาที่สามห้าเก้า ถ้ามันเป็นเลขคู่ก็พิจารณาที่ศูนย์กับสองนะครับ ทางที่ดีก็ใช้ไปให้หมดดีไหมเพราะเราไม่รู้มันจะออกคู่หรือคี่นะครับ ก็ห้าตัวนะฮะศูนย์สองสามห้าเก้าเน้นไปที่เก้านะครับ เน้นไปที่ตัวเก้าตัววิ่งเมื่อครู่นี้นะฮะ ตัวถัดไปก็คือเลขสองนะครับเอ้ยเลขสามนะครับขอโทษ ถ้าเป็นเลขคี่นะเน้นปักเน้นไปที่เลขเก้าหลักร้อยนะครับ ตัวถัดไปคือเลขสามนะครับ ตัวถัดไปคือเลขสามแล้วก็เลขห้าตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่ก็ศูนย์กับสองนะก็ดูพิจารณาเลขศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ <coughs> เลขเคลียร์บนแล้วก็เลขวิ่งแล้วก็หลักร้อยห้าตัว ก็ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโดยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel จะหมดปีแล้วนะฮะ สมาชิกเราสิ้นสุดณวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าใครอยากสมัครต่อก็เตรียมไว้นะฮะ จะรับตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะฮะ หรือถ้าใครสมัครตอนนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะให้เป็นกรณีพิเศษนะครับแถมให้ห้างวด คือเครื่องงวดหนึ่งพฤศจิกาสิบหกพฤศจิกาหนึ่งธันวาสิบหกธันวาสามสิบธันวานะ แล้วก็ ไปสิ้นสุดนะวันที่สามสิบธันวาหกห้านะครับ โดยไม่เปลี่ยนแปลงค่าสมาชิกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกตอนนี้จะสมัครตอนนี้ก็โอเคนะฮะ ก็ท่านจะได้เปรียบห้างวดนะฮะ สวัสดีครับขอทุกคนโชคดีครับ